หาหยังน่ะ
มาหาเห็ด
มาหา ได้จักดอกบ่เห็ด
บ่ได้
ได้แต่เต่าป่าบ่
อยู่แต่เต้าป่า เฮ้ยหน่อไม้น่ะ
นี่ กระดันบ่น่ะ ดันบ่
ฮะ
กระดัน
โอ้ย
โอ้ยเต่าป่าได้คือได้หลายค่ะเต่าป่าน่ะ
หือ
หืออีก
อ๋อแมงจอกินหมดแล้ว
เห็ดจักดอกพี่น้อง
นี่เต้าป่าติ
อืม เต่าป่ากันหลายๆ โอ้ยเฝ้าน้ำเห็ดดอกเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ยของเครือไม้ เฝ้าน้ำเห็ดสองดอก คุ้มค่าบ่น่ะของเครือไม้ล่มเบ้ม
ยันหมู่มาเอาอะไรอ่ะ
<laughs> ของเครือไม้ล่มเบ้มพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดไข่ค่ะ นี่เห็ดไข่อันนี้เห็ดดิน โอ้ย พี่น้องบานเพอเวอร์อยู่ <laughs> บานเพอเวอร์อยู่เห็ดละโงกเขา โอ้ยกินได้บ่น่ะ เฒ่าแท้ โอ้ยขาจนเปื่อยเบิดพี่น้องเอ้ยโหนขากะหักเพราะขา ดอกเดียว
มันแม่นอยู่บ่ล่ะจ้ะ
เมียน <laughs> งามบ่พี่น้องเดืองอุ้ย ได้หยังแน่เสด็จพูนเพิ่นผู้นี้ก็ได้ยังเลาะอยู่
เต่า ได้แต่เต่า
ได้ ได้แตะเต่าป่า <laughs> ไอ้เปิ้นเฮ็ดอีหยังน่ะมาเอา <laughs> เฮ็ดหยัง
เห็ดลิ้นจือตัวน่ะเห็ดราคาแพงตัวน่ะเอาทำไม
เห็ดราคาแพงเห็ดลิ้นจือว่าซั่น ต้นฟักเฒ่าน้ำก็หลายหลาย นี่บ่หมานมื้อนี้บ่หมานได้แต่เต่าป่าอย่างเดียวกลับบ้านแล้วค่ะ